สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้านั่งขับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สิบเอ็ด แรงนะครับ อาร์ เอ็ม แปดสิบ นี่ สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันเลย นะครับเดิมๆทั้งคันนะครับ นี่ครับถาดตัดสวยไม่มีผุเลย ใครอยากให้ทำสีก็แจ้งมาได้นะครับ ถ้าเอาแล้วเดี๋ยวเราบริการทำสีให้ด้วยนะครับ นะครับเครื่องยนต์ Honda สิบเอ็ด แรง เก่าญี่ปุ่น นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ นี่ตัวนี้เกียร์ธรรมดาสวยครับ เกียร์เกิร์สวยหมดนะครับ ยางก็โอเคอยู่ นะครับ มี diff lock ด้วยนะ รุ่นนี้มี diff lock นะครับ นี่ครับ diff lock นะครับกันลื่นนะครับกันลื่นกันติดลมนะครับ สายพานเราบริการเปลี่ยนใหม่นะครับ สายพานสองเส้นเปลี่ยนให้ใหม่แบตเตอรี่มีให้ครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับแต่แบตเตอรี่ใหม่ยางหน้าก็โอเคครับมีตัวบังมาด้วยนะครับ นี่บังล้อยางมาด้วยนะครับ นะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นชอบก็ทักมาครับคันนี้ ก็โอเคครับสวยพวงมาลัยสวย นะครับช่วงลงช่วงล่างแน่น ถาดตัดไม่มีผุ นะครับดูถาดตัดนะครับสวยเลยถาดตัดนี่ เดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่เขาแบบ พ่นโดนสีขาวมาหน่อยนะครับนี่ ญี่ปุ่นคงดื้อพ่นสีขาวมานะครับ อ่าแต่โดยรวมแล้วโอเค สวย นะครับคอเคอสวยทองเลย นะครับอ่ะชอบก็ทักมาอันนี้